วันนี้ผมก็มาให้การนะครับในฐานะผู้กล่าวหาพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลแล้วก็ภรรยาแล้วก็คชาชาญแล้วก็ณัฐพงศ์ที่เป็นบัญชีม้านะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยมีพยานมาด้วยอีกสองปากนะครับปากแรกก็คือพิมพ์วิไลนะครับที่จ่ายเงินให้กับบัญชีของคชาชาญทุกเดือนเนี่ยเดือนละหนึ่งล้านนะครับจากที่ได้ฟังนะครับผมก็สอบถามแล้วว่าเงินจ่ายค่าอะไรนะครับก็เป็นเงินจ่ายค่าเว็บพนัน นะครับเดือนละหนึ่งล้านบาท ก็เป็นหลักฐานเส้นเงินนะครับที่ผมได้มีการพูดถึงนะครับทั้งที่รีสอร์ทนะครับแล้วก็ ผังของทั้งหมดเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับพิมพ์วิไลนะครับตามที่พิมพ์วิไลได้บอกว่าโอนตังให้ใครอะไรยังไงบ้างนะครับวันนี้เราต้องเปิดเราเปิดให้หมดแล้วว่าใครรับเงินเว็บอะไรยังไงนะครับพิมพ์วิไลเนี่ยก็น่าจะเป็นพยานสำคัญนะครับแต่ไม่แน่ว่าอนาคตก็อาจจะเป็นผู้ต้องหาแต่ว่าวันนี้นะครับคุยแล้วว่ายังไงก็ต้องถูกดำเนินคดีก็ให้เขาเปิดให้หมดเลยว่าจ่ายส่วยให้ใครยังไงบ้างนะครับเอาแค่หน่วยนี้หน่วยเดียวเนี่ยเดือนละหนึ่งล้าน
ข้อมูลทุกอย่างข้อมูลจริงหมด
หลังจากนี้เรากังวลในเรื่องความปลอดภัยไหมคะหลังจากให้ข้อมูลแล้วเนี่ย อืม
แต่ก็ต้องต้องทำตามที่มันถูกต้องถูกไหมครับ